เมื่อกี้ฝนลงเม็ดแล้วได้พี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้ดอก
ไปเอื้อย
บ่ ครับตกบ่แห้งมันตก
บ่กาแฟนะเขาส่งหรือยัง
บ่จะมาพร้อมเขา
อ้าว
มัน
มามามาอีเอื้อยอีอ้ายประกบคู่ยายงองคนละข้างเร็วๆ ไปค่ะ ยาย แล้วนี่ขายแล้วบ่หรือว่าไว้ให้มันขึ้นราคา
โอ้ยจะไม่อยากกินเลย
อ้าว
มันต้องคั่วบักตุยเด้
อ้าว
โอ้ เออมาพี่เลย บักแหล่เด้มาดำน้ำตี
สิมาแบ่งกินอยู่พี่นำ
โอ้ยเลย ว่ายังไงเขาแม่เขาจะได้เห็นหน้า
เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ปีนี้นะ
บ่
จบ
จบกินพี่
อืม
แต่มันจะได้ขายยังได้
อืม
บัดเกี่ยวแล้วว่าบ่ขึ้นมากกะยาเด้อเขา
โอ้ก็คิดว่าโอ้แล้วเนี่ยก็สิขายบ่เนาะตรงนี้
บ่
ตรงนั้นก็พอแล้ว
ถ้าว่าเฮากินมันกะว่ามันเหลือพุ่นแหล้ว
พู้นแหล้วบัดยามหน้าพู้นแหล้วเนาะ
เออ ถ้ามันเหลือพุ่นแหล้วเหลือหนึ่งเหลือ
เออบัดยามมัน พู้นแหละยามดำเอ้ย ยามข้าวใกล้สิสุกพู้นแหล้ว
แม่นยามนี่แหละถ้ามันมีเฮาก็ขาย
ก็สิได้ขายออก
ยามเก้าใกล้เข้าสิสุก เฮาสิไปขายโลดบ่ได้ ดำหน้าส่ง
ยายเงิงลงมือ
เด้มาจอย
เกี่ยวเอง
อืม
แล้วเบิ่งจนหัวอั่นสองสีแล้วยังบ่ได้พักอยู่
อืม
โพดโพ
แม่นอยู่
อืม
หัวจังสีก็บ่ได้พัก
ลูกหลานก็จนเป็นลูกเป็นเคยเพิ่นน่ะ
เออ จนได้เบิดแล้ว หักบ่ได้พัก ครอบร้านก็จะเขาอยู่ไสอยู่ยา
อยู่คนละทีปละแดน
เอออยู่คนละแดนลูกอะ สองคนตับกับผู้หนึ่งก็อยู่คุกผู้หนึ่งก็อยู่น้ำเมียใต้ปากเต้
อืม
มันก็เบิดเท่านั้นแหละลูกสองตับอีก ลูกสองคนกับผัดอยู่คุกผู้หนึ่งละ อืม
เอื้อยน่ะบ่ได้ขายดอกเอื้อยน่ะน้องไปกินขาย
อืม
เออ
อืม
น้องสิยืมขาย
อืม
ยายเขาเอา ยายเขาเอาค่าหน้านำอั่น พูดแล้วจักสอบนี่
ตาหน้านะเออเสียภาษีน้ำกันบ่ได้ดอกเออเสียภาษี
อืม
เสียภาษีน้ำเพิ่น อ่าเสียแต่ภาษี
ปีสิมาเพิ่นสิให้เฮ็ดเบิดซั้น
เออจะเปิดสิให้เฮ็ดรอบได้แล้ว
อีเอื้อยกับอีอ้ายก็มาเฮ็ดเด้อนี่ นาเจ๊ดำนี่คันเขาบ่เฮ็ดนะสู
แม่น
มานี่
มาเฮ็ดต่อกันน่ะ
มา
อืม
ยังบอกหามาดำมาแต่ปีนี่เอ้ยเอ้ย
มาเฮ็ดต่อกันก็เป็น เป็นหมู่กัน
อืม
ไม่ได้ผัวก่อนนะ
อ่า
จ้านี่มึงน่ะสิมีผัวเป็นโตเป็นตนอยู่บ่อีเอ้ย
เฮ้ย ตัวประมาทมันบ่
อ่า
อืม
มึงว่ายังพันอยู่บ่
นี่ ง่ายเด้อจ้ะบ่เอาบ่ผัว
ปล่อยคนมาท่านตายได้นี่เนาะ
อืม
คนยังมีชีวิตที่ว่าเขา
อีอ้ายน่ะบ่เอา สิขูดบัตรเติมเงินให้เขาซื่อซื่ออีนี่นั่น
เออ
เดี๋ยวว่าอะไรเฮ้ย เอาคันเว้าเรื่องกัน
อืม
กูจะกระเตกเข้าอยากคุณ
เมื่อถามมันได้ว่า เพื่อนระหว่างเขากับผู้ชายใจเอา
เนี่ยมันมีบ่เฮ้ย
เออ
เนี่ยมันมีบ่คือเจหนวดนะบ่
จังโมงก็คือเพลงนะ
ว่าจะต้องการส่งเงินไปเขา
เพิ่นให้ไผว่าโอนเงินให้ตอนน่ะ เออ ให้อีเดือน เติมเงินให้เขา
เออ เพิ่นนี่
อืม
เออผู้บ่าวบ้านใด หึ ผู้บ่าวบ้านใด๊
โอ ย อยู่ในโทรศัพท์ จักอยู่ไส อยู่
เออ
อยู่ใต้พู้ของลาว
นี่เขาขอบัตรเติมเงินบ่
ก็ให้เขา สิว่าแนวใดซั้นน่ะ
เช้าถ้ามึงอย่าลบอย่าพ้นอย่าพ้นอย่าล้มนะ
<coughs>
อาจะบะ
อีแคทน่ะคือบ่มาซะเฮ้ย
ตาเข้าเฮ้ย
อ้าว ตากข้าวใส่ฝนบ่แม่นมันหุบเบิดแล้วบ่เฮ้ย อืม ไผวะ คือพากันยืนแท้เบาะ คือบ่เกี่ยวแหน่เบาะ พากันยืนหยังเกาะเดี๋ยวนี้เบาะ หะ ก็น่าสิยืนผู้หนึ่ง ยืนเบิดแถว
ว่าแม่ส่งบ้านน้อยน่ะเกี่ยวหลายคนแล้ว เกี่ยวหลายคนแล้วส่งบ้านน้อยน่ะ
กับผมให้ได้
จักโมงเลยเฮ้ยต้องผู้ยืนน่ะ
สิบเอ็ดโมง
นี่
สิได้ขึ้นแล้วนะนี่
เออ เขาถึงเวลาแต่เจ้าบอกเขามาขึ้นรถ
บ่ ก็สิว่าในนาเฮาเรียกก็คือพวกเขาคือว่ามันเกี่ยวหลาย
ถึงเวลาแล้วเจ้าบอกเลย
เกี่ยวแต่เขาไปซื้อเขา ซึ่งมันไหนเนี่ย
เกี่ยวแล้วหันเกี่ยวแล้วหันมันแล้ว
เกี่ยวซุกได้ไหมเกี่ยวซุกมันปั่นคนนึงได้สามสิบปลาย
อีแม่ เป็นตามันสิมาแรงแท้ฝน
นะ
ช่วงบ่าย
ไปลง ทำลง
นี่นะมันลงมาอีกแล้วเนี่ย ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง
สอง
ทางหน้าชุ่มมัน
เออเพียงกันกับต้นอะไร
หน้าชุ่มมันใหญ่กิ้งกับท่านได้เกี่ยววะแม่
เพียงยังสามสามคน
แม่ข้าวอีแม่น่ะส่ำใดเดี๋ยวนี้
เออเพียงกันกับไหน
ส่ำนี้
จับโคไปกอด
อืมหักเหลืองแล้วแม่นบ่
พอดีเลยเราวิทย์พ้นแล้วนะ
เรื่องหวานแล้ว
อืม
เขาบอกเขาบริเกี่ยวโอ้ยมันรับไม่ออกไม่นะ
แม่น
เอาใหม่พู้นแหล้วแม่จั่งเกี่ยว
เออจับเขาไม่กอดไม่ได้นะ
ที่สุด บอกครับ
ให้มันวิทย์พ้นซะก่อนนี่แม่
หนึ่งนะเดี๋ยว
เออนั่นแหละ
พอให้ลูกไปช่วยแหน่
ลุมโมแมน
อืม
ลูกสาว
เออแดงสิสาม เลี้ยวลงไปซับเอา
อย่าฟ้าวเกี่ยวพร้อมกันหลาย
บ่เห็นบ่เจ้าบ่เห็นสิมันเป็นผ้าบอกว่ามันแก่บ่ได้ตั้นกันได้นี่ เบิ่งเด้นี่ มันเป็นผ้าได้
วันศุกร์นี่เขาสิมาบ่นี่
บาดนี้มันขึ้นแล้วมันแก่บ่ทันกัน
หายไปเลย
ไปอีกเด้อแม่
โดยโดย วัดได้ก่อนจุ
วันศุกร์ ซุมเรานี่สงสัยสิบ่ได้เกี่ยวดอกมื้ออื่นนี่ เบิ่งสภาพจั่งซี้นะ
ย่านพ้นบ่
แต่พังมันโกยมาค้ากระเรื่องหวาน
เอออยู่ลุ่มนะ
มันเขากูหาเรียกได้พัง
บ่ได้แม่เข้าอันนี้ได้ เข้าอันนี้ได้ห้องบ่าวฮิตน่ะ
บ่เป็นข้าวกลางสิ
บ่ หน้าไห้ใหญ่คุ้ยตายให้เด็กกับไห้น้อยอยู่
บ่แม่นข้าวกลาง
แม่น
เรา
ไร่ใหญ่
อืม
น้อยอีกไห้หนึ่ง
อืม
วันศุกร์เหรอ
มันยังสี่ผู้ใด
หากันสิประมาณทำนี่มันควรนี่
หัวมันอิ่มกว่านี้แล้ว
อืม
หักช่องให้หนึ่ง
สี่ให้
เออ
ให้ก็ค้ามนะให้หนึ่งเทิงผม
มัน มันอิ่มแล้ว ข้างเฮา
อยู่นาโนนน่ะเด้ ข้างตูบอีเอื้อยนั่นเด้ ข้างตูบอีแม่หั้นแหล้ว ตูบผู้ชายน่ะแม่
ก็ให้หนึ่งบอก
<laughs> แม่น
เออ
เอ้ย น้ำนั่นแหละแม่เอ้ยอิ
เดี๋ยว
ฮะ
พ่อคืนเจ้าสั่งเลยเด้อ สั่งเขาเลยเด้อ เออ
ได้สิบสอง
พอพ่อคืนแล้วเจ้าสั่ง
เขาไปบ้านว่าดีแบบเจ็ดโมง ว่า บ่ายโมงถึงพาลง
โอ้
เกี่ยวของนกไม่บ้างว่า เกี่ยวที่
ที่แรกแต่บ่าวฮิตเด้อเฮา มันบ่มีโมงมียัว
ส่ำนั้นล่ะแม่เอ้ย
อืม
สี่โมงครึ่งก็ขึ้น
อืม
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 ผู้ชายซุน่ะหายเลยบ่ อีอ้าย กุบน่ะมึงก็บ่เก็บให้มันเลย
ได้เลย
นี่ยังจับจับแฟนบ่อะน่ะ
โอ้ยขึ้นบ่ได้มูลูกเขาสิขาด
โอ้ยยันมูลูกขาดเป็นสำคัญ
แม่ มดลูกสิขาดแม่
อีใจหนาวมันคอยสบบุลูกก็ได้ มูลูกมึงก็ย้อนพะนะเพิ่มงี้มันขาดนะบ่
อืม ตายแล้วเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดสงสารมันเดะ สงสารเด็กผู้สิมาเกิดนำมันเดะแม่เอ๊ย อื้อ
อืมทางดูมันว่านะเฮ้ย
ก็สร้างกว่ามื้อนั้นมึงสั่วเอง
แม่นมันได้มาปากมาข้อหน่อยเนาะ
กูบอกให้นั่งเฝ้าผู้ชายก็บ่เฝ้า
โอ้ยว่าทาแล้วแป๊บเดียวอืม
ท่าก็ไปนำก่อ
ตู้คนนั้นโทรศัพท์ว่า
ข้อยสิไปนำก็ว่ากว่า
เขาไปว่าอยู่หน้าเดี๋ยวเอาไปตอนใด
พี่น้องป้องปายเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทุ่งทางนี้ยังบ่ได้สุกหลายปานใดพี่น้อง คันได้เกี่ยวแท้แท้นะเราน่ะอีกอาทิตย์หนึ่งก็เรียบร้อย
เขามาขอต้องติดเลยนะ